ได้แล้วได้แล้วนะไปด้วย
อันนี้บอกของคุณแม่
ค่ะของคุณแม่ค่ะ ไปเลยได้แล้ว ไปเดินต่อ
ไป เดินต่อ
เราเลาะตลาดเต่างอยนะคะ มีแต่ของกินน่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะคะ
ห้องกิน
กินแล้วรวย แซ่บ
เฮ้ยสมัยก่อนนะเนาะ
ฮะ โอ้กินใช่
กินนะ โอ้ยเอาอันนั้นไปกินเป็นยังวะ
ไอ้ยัง
นี่ซับกินเนาะ
นึกว่าหมาบ่
อาหารน้องหมา
อาหารหมา
อาหารคนกินไม่ได้บ่ เออ เดี๋ยวมาเอา
โอ้นกกระทาไข่
นี่ฮะไข่ได้ทั้งตัวเลยครับผ่านะฮะ
กองเท่าไหร่
น่ากินแต่กระทาไข่นะ
ค่อยมาเอา
ลองซื้อก้อยมือฝากตาผา
ฝากทองนี่แล้ว
ฝาก <laughs> ฝากยังนะ
ฝากทอง
ฝากก็เอากับฝากลุงถาน้ำ ฝากพระเจ้าน้ำ
ลุงทาเขาเขาเขาไม่กินดิบ
โอ้เขาไม่กินดิบก็คั่วเอา
ฝากตา ฝากตาถาเหรอฮะ ฝากยายได้นะเนาะ ค่ะ
เอาก็ไปอย่าลืม
อะไรยายจะซื้อชุดมาให้หลานบ่
บ่แพ้ ชุดลานนะบ่แพ้บ่เบิ่งกระโปรงเว้ย
ยายสิเบิ่งกระโปรงบ่
<laughs> อ้ายไม่มีกระโปรง
โอ้เอ้ย เฮ้ยกางเกงผ้าอะไรผ้าลุงไม้ก็สวยได้ยาย
มันมีอยู่ของคน
โอ้งามได้เฮ้ยน่ะ
อืม
พอดีใส่หน้าร้อน เนี่ยงามงาม
อืม
ยังบ่ทันได้หลายตอนน่ะตอนพวกเอ้ยไปนี่เห็นตำหงแล้วเห็นรถทาง
สามสิบ อยากได้อันนั้นอยู่นะแม่พี่
ได้ยัง
กระหล่ำถูกเลยนะ ถูก
แล้วก็เลาะเลาะไปก่อน
ไปซะเลาะไปก่อน
ละ
อันนี้ก็จะเอาบัตรมาก่อนเนาะ
หืม
เราจะเดินพุ่นไหม
ไปเข้าไปในตลาดสด ใช่ไหมคะ วันน่ะเจอกันวันนี้ไปไหนอ่ะ
น่ากินจังเลย คือตะกร้าหิวห้อยเลยนะ
อืมเจ็บ จักแล้ว ตะกร้าบ่เด็กกระตาก็ได้ สแกนได้ หากับตะกร้าก่อน อุ้ยตะกร้าเล็กนี่เป็นตะแพงแท้
ฮะ
ตะกร้าเล็ก
แล้วมันไม่มีอันที่ห้อยอ่ะ
เอาแบบนั้นละหนูหิ้วนะยาย เออใส่เลย
กี่บาทอันนี้ไหมคะ ไหมคะ
สิบห้าบาทแม่
โอ้ถูกมากสิบห้าบาทโอเคเอาใส่ของกลับเลย
ถ้าเอาแล้วยายจะเอาใส่นี่
อ่ะ
มาก บาย
ชื่ออะไรยายไหม ชื่ออะไรยายไหมเอ้าว้าวน้องน้ำเพชร นึกว่าใคร โอ้ย วันนี้พี่พลอยไม่รู้พี่พลอยไปเที่ยวมุกก็เลยไม่ได้มาด้วย
อืม
<laughs> นี่เป็นเพื่อนเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดเอาแม่ เราดูมันมีอะไรอย่าง ด้านในนี่ครับเป็นนี่ยัน
อันนี้บ่
ข้าวปุ้นมาให้เนี่ย
บ่เฮาสิซื้อหยังมักพริกนี่
เออเด้
แม่ค้าหน้านวล
ชื่อหยังไม่ได้ชิปได้เหรอชื่อข้าวเหนียว เออไม่ได้มาเข้าเด้มือ
โอ้ยนายนายนายดู
พ่อผู้ใหญ่ลืมมาข้าว
อาถุง คุณนายถุงพลาสติกค่ะ
โอ้คุณนายถุงพลาสติกว่ะ
อืม
กินแล้วก็มีทิ้งเลย
กินแล้วก็วีทิ้งเลย
เอาปากกาปลาเข่งไม่ไข่จ้า
ฮะ
คุณป้าจำลองซื้อไหมคะข้าวโพดจ้า
ปลา ปลาเค็งไม่ไข่ยันบ่มีไผเฮ็ดให้กิน เฮ้ยแม่พี่ มานี่ดู
โอ้มะขามป้อมป้ามาใหญ่เถอะเนาะ
มะขามยังก็
ยายมะขามป้อมคือมาใหญ่แท้
โอ้จะปลูกเอาบ่
เนาะ โอ้ พวกมาช่ำมะนาวแล้ว อ๋อจริงนี่นี่นี่
มาได้ เฮ้ยแม่พี่นี่ มาเบิ่งนมผักยัง
ยัง
ผักอะไร
เนียวเนียวเนียว
ติ้ว
เนี่ยวใช้
เป้เนียวอยู่จะเป้เป้มาซื้อให้แน่มาถ่ายให้แน่
เนี่ยวกองสักบ้าน
ห้าสิบค่ะ
โอ้ยแม่พี่เนี่ยวนี่มาเอาไหม
สิลดให้พิเศษสำหรับป้าจำรอง
โอ้ใคร ใครอยากได้เทาบ่มีติมื้อนี้น่ะ
อุ้ยมือไม้มืออื่นนี่มีบ่
อันนี้ก็ห้าสิบบาท
ปล่อยว่าแล้วมันบ่ได้มันบ่ได้
มืออื่นมืออื่น
เฮ้ยยานิง
จอ
ยาย
มีเท่าเชฟนี่ละมีกูมือ
แม่ แม่
นั่นแหละค่อยเคยมาซื้อกินของเจ้าตลอดก็ยังมาถาม
ห้าสิบบาทผู้
กับมันบ่ไม่มือนี้หาน
เห็นไหมยายหนิงค่อยว่าแล้วมันบ่มี มือบ่มีของมือบ่มีไร
ยาย
จ้า นั่นคืออะไรนี่
ดักแด้
ดักแด้ ไปหาเบิ่ง สองคนคือย่างชาติเหรอวะ ไก่ ไก่
ทอดหมูแม่น
ทอดหมดแม่โอ้ไก่ไหม ดู ดูไก่ไข่ กินแล้วต้มไก่เมื่อเช้านี้คุณยาย อืมตลาด เอาพริกกองสักบาท
เจ้าบาทจ้า เอาไหมคะ
เอา
สดสดเลยค่ะ
เอาเอาอันนี้มันช่างเผ็ด อันนั้นบ่ค่อยเผ็ด
อันใดบ่ค่อยเผ็ด
อืม อันนั้นเผ็ดดี มักบวบหน่วยใหญ่แท้
สิบห้าบาท อันนี้สิบบาท
ค่อยบ่เอาได้อันนั้นค่อยไปเบิ่ง
ฮะ
อันนั้นค่อยบ่ได้เอา
เหรอ
ค่อยจะหาที่วางกล้องค่อย
อ๋อ ว้าว อ่ะยาย
เฮ้ยมักบวบ
ยายเอาอะไรอีกมักซาลี่บอก
เอามักพริก
โอ้มักพริก
อืม
เอามักพริก
มักพริก
บ้านค่อยฮ้องมักพริก อืม นี่นะคะพริกสดๆนะ
ค่ะเดี๋ยวเอาว่าคุณนาย
เออ ข่าก็สวยมาก
ค่ะอ่อนๆสวยนะคะ
อะไรคะโอ้ค่ะมีอยู่ค่ะ
ค่ะ
ตลาดเต่างอยนะคะของถูกถูกค่ะ
คอยคอยอยู่บ้านกกอกคอยซื้อคาคอยก็เสียชื่อเลยเนาะ
ยาย
หืม
มักบวบมักง่ายแท้คุณอ่ะ โอ้โอ้ยายบอกว่ากลัวเสียชื่อ
บ่บวกบ่เสียชื่อดอก
เพราะว่าซื้อขายแล้วเสียชื่อประกอบโอ้ย
ค่ะ บ้านกกอกคุณนายรองแหละนี่นะ
โอ้
จ้า
คอยก็ดูประกอบเอาของโฆษณา
ฉันติดตามตลอด
ตลาดเตางอยบะของซื้อ
ติดตาม
ใช่
ซื้อ เนาะยาย
อืม
ก็มาเบิ่งมาอุ่นมักใหญ่
ไป มาทางนี้เด้อ ขอลาไปก่อนเด้
เราติดตามเราอยู่บ่
อ
เจ้าติดตามเราอยู่
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ก่อนนะเอฟซี แต่ก่อนของค่อยแต่แบบนี้เลยนะ
ขอจบคลิป
ค่อยปลูกมาแบบนี้เลย
นี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ
แต่ปีนี้
ขอบคุณค่ะตลาดเต่าง